แต่งวดเมื่อกี้นี่ไปฝันอยู่ในโรงพยาบาลนะฝันในโรงพยาบาลอุดรเฮานี่แหละ05บอกเพิ่นว่า705
สวัสดีครับพ่อหอยครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยบ่เจอกันโดนคัก คิดฮอดพ่อหอยแห้งนี่เดี๋ยวนี้ <laughs>
<laughs> ไปนอนโรงพยาบาล
กลับมาเมื่อใดครับนี่
กลับมาเมื่อก่อนนี่
ไปโรงพยาบาล
แมน
อยู่จะคืนครับอยู่โรงพยาบาล
10 คืน
10 คืนอยู่โรงพยาบาล
แมน10 คืน
เอาเหล็กออกเรียบร้อยแล้ว
เอาเหล็กออกเรียบร้อยแล้ว
คุณหมอว่าจังไดไหนล่ะครับพ่อหอย
คุณหมอว่าอีก3 เดือนย่างได้เลย
อ้าวบัดนี้พ่อหอยไม่ใช่คนเหล็กแล้วนะครับตอนนี้คือเอาเหล็กออกเรียบร้อยแล้ว
เอาเหล็กออกเรียบร้อยแล้วครับผม
ใส่เหล็กมาโดนบันได
เกือบ2 ปีครับ
โอ้ย
เกือบ2 ปี
ตั้งแต่เป็นคนเหล็กอยู่หันเกือบ2 ปี
เกือบ2 ปี เพราะว่ามันสองหนาว
สองหนาวเนาะ
แม่น
ผ่านสองหนาว
นี่แหละหนาวที่สองกำลังสิเข้านี่
หนาวที่สองกำลังจะเข่าบ่อ๋อเกือบ2
แม่นนี่
ปีแต่ว่ายังบ่ถึง2
เกือบ 2ปี
ปี
ยังไม่ถึง2 ปี
เพิ่นว่าประมาณ3 เดือนกับย่างได้ปกติแม่นบ่ครับ
แม่นอีก3 เดือนย่างได้แต่ว่า
โอ้เก่ง
เก่งเก่งคุณหมอคนเก่ง
ครับ
ครับเก่ง
จากขาขาด
จากขาขาดกระดูกว่ามี
กระดูกก็ขาดออกจากกันเลย
ขาดออกจากกันหมดได้ตัดกระดูกทิ่ม
ต่อแล้วก็เชื่อมกระดูกไป
แม่นเพิ่นต่อแล้วเพิ่นก็เอา
ให้ ปลูกกระดูกไหมบ่ครับ
ให้เฮาปลูกกระดูกใหม่ ปลูกกระดูกนี่เพิ่นสิมีเหล็กดึงเลยเฮาคอยขันน็อตลงไปมือละมิล
ครับ
มือละมิลแค่นั้นนะ
ขันน็อตมือละมินละมินละมิน
แม่นครับ ขันลงไปจุดจำ ให้กระดูกมันถึงกันเลย
ครับ
จูกันเลย
ครับ
โอ้เก่งหลายเลย
<laughs> จากขาขาดเนาะเพิ่นต่อให้ได้
จากขาขาด
โอ้สุดพอให้กับว่ามีความอดทนแต่ใส่เหล็กตั้งว่า เกือบ2 ปี
เกือบ2 ปีครับ
เอาดีใจนำครับพ่อหอยอีก3
ครับครับ
เดือนเท่านั้น
อีก3 เดือนเท่านั้นรอก่อน
<laughs> ครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ ล้างแผลตามปกติอยู่บ่ครับ
แม่นครับไปล่างโรงพยาบาล โรงพยาบาลไปคู่มือ
เล็บเล็กที่ดามอยู่ข้างในเอาออกนำบ่ครับนี่
เอาออกหมดแล้วครับ
เอาออกหมดแล้ว
แม่นครับ
ตอนนี้บ่เหลือเหล็กเลยแล้วมันบ่นี่
บ่มีเหล็กมีแต่กระดูกอ่อน มันอ่อนอยู่มันบ่ได้แข็งเต็มที่
ครับ กระดูกยังอ่อนอยู่
แม่น
ครับ
แต่ว่าเขาบ่ใส่เฝือกก็ได้เพราะว่ามันจูกันแล้วมันจับกันแล้ว
กระดูกนี่คือมันจอดกันแล้วว่าต่อไป
มันจอดกันแล้ว ครับ
รอแค่ว่าให้มันแข็งแรง
รอแต่ว่ามันแข็งแรงกระดูกบ่ทันได้แข็งแรงปานใด
ครับ
เพิ่นก็เลยบ่ทันได้ให้ย่างคักลงพื้นคักไว้ดอก
ครับ
ครับกำลังสิช่วยเหลือตัวเองได้
โอ้ดีใจน้ำครับพ่อหอยครับเอากลางใดก็สิ3 เดือน
3 เดือน
หลังจากนั้นก็สิย่างได้ปกติ
ปกติ
ครับพอดีละบัดนี้สิมีนี่ผู้บ่ได้มาแบก หินแบกปูนซอยปู
สิได้เฮ็ดงานซอยปู่ละอีก 3 เดือน
ครับ
ก็เฮ็ดหนักบ่ได้ดอก
ครับ
ก็ค่อยจับค่อยบ่ายตีตาตียังได้อยู่
ครับ
ครับผม
อ่ะโอเคครับผม นี่ก็ในส่วนของความเจ็บป่วยเนาะ
แม่นครับ
ครับก็ถือว่ามีความคืบหน้าเป็นไปในแนวทางที่ดี
ดีขึ้นครับแม่น
นะครับ อีก3 เดือนก็จะเดินได้เป็นปกติไม่ต้องใช้ไม้ค้ำแล้ว
แม่นครับ ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำแล้ว
ครับ อ่ะบัดนี้พ่อไง
ครับ
บ่พอกันหลาย โดนนี้10 กว่ามื้อแล้วมั้งนี่
แม่น
มันสิฮอด20บ่ มาฮอดก็เกือบแล้วไปเป็นยังไงครับงวดนี้มีแนวทางหรือยังไงบ่
แม่น งวดนี้มีแนวทางอยู่แต่งวดเมื่อกี้นี่ไปฝันอยู่ในโรงพยาบาล นะ ฝันในโรงพยาบาลอุดรเฮานี่แหละ
อ๋อ
บอกให้หมอซื้อเลขให้ผมแน่ว่าซั่น
พยาบาลคือคุณหมอพยาบาล
แม่น หมอพยาบาลผู้ช่วยสู้เข็นรถ
โอ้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 ครับ
เพิ่นไปซื้อให้ มันก็ได้อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อให้เฮาเฮาบ่มีเงินในโรงพยาบาลวันออกไป เพราะว่า มือไปมันฉุกเฉิน
ครับ
มันได้ใส่เงินหลายเงินเจ้าของเอาถือไปมันก็เลยเหมือนเพิ่นก็เลยซื้อได้แล้วเพิ่นก็เลยให้ผู้ละเล็กละน้อยพอได้ซื้อข้าวต้มขนมกิน
<laughs>
ซื้อน้ำซื้อท่ากินมันน่ะ
อาศัยว่าบอกเพิ่น
บอกเพิ่น
ถูกแล้วเพิ่นก็
แม่น
มาแต่ทำบุญนำ
แม่น
อุ้ย สุน่ะ
05บอกเพิ่นว่า705งวดเมื่อกี้นี่
นั่นคือฝันในโรงพยาบาล
ฝันในโรงพยาบาล เพิ่นก็เลยส่งค่ารถค่าล่ามันไปเพิ่นได้
ครับเพราะว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยผมมาหาพ่อหอย รอบเดียว
รอบเดียว
ได้285ไป
ได้ 285
เนาะครับเนาะแล้วบัดนี้หลังจากนั้นพ่อหอยก็ไปเข้าโรงพยาบาลไปนอนโรงพยาบาลก็เลยบ่ได้คุยกันอีกเลย
ไปนอนโรงพยาบาลครับ แม่น แม่นก็เลยได้ผัดฝันอ้ยู่ในโรงพยาบาล
โอ ลักถึกเลขตัวนี่ <laughs> ไปอยู่โรงพยาบาลกับฝัน
แม่น
บัดนี้งวดนี้เป็นยังไงครับ
งวดนี้แนวทางงวดนี้พ่อหอยกลับมาวัดได้2 คืน
ครับ
นี่คืนที่3 เพราะว่าฝันแล้ววันไปแต่ว่าเลขงวดนี้พ่อหอยว่าคันเล่วิ่งนี่
ครับ
บนนี้1ตัวเดียว
ครับ
แต่ว่าเลขล่างของพ่อหอยก็คือจะว่า ได้29งวดนี้ ได้29ทั้งโทษ
ครับ
วันออกไป แต่มันเป็นแนวทางความฝัน หันเชียไว้กะเล็กๆน้อยๆก็ยังดี
ครับ
ครับผม
ฝันอยู่วัดถึงอยู่โรงพยาบาลครับ
อยู่วัดครับนี่ ฝันในวัดมาวัดเราฝันเลยคืนแรก
ครับ
ฝันว่าอันข้าเจ้ามาซุ่มซื่นดีใจนำว่าหาแลนได้แล้วตัวนี่ว่าซั่น
อืม
ว่าลูกขึ้นได้บัดเพิ่นสิไปแท้ๆบาดนี่เลข3ตัวเพิ่นว่าจังซี่นี่เพิ่นดีใจนำแล้วเพิ่นว่าอัน471ยาถิ่มว่าซั่น
โอ
ก็เลยบ้อกให้วิ่ง1ไว้
ครับ
หันมันเลขตัวเดียวเลข1นี่
ครับ
ครับ471ว่าซั่น
471ยะทิม
ยาถิ่ม 29นี่เพิ่นให้เลยนะ
ครับ เพิ่นบอกว่าล่างบ่29
ล่างตัวเดียวเลย29นี่
ครับ
ครับผม อันนี้ก็
โอ้
พิจารณาล่อเบิงเอาไปเสี่ยงไป อันนี้ล่อเบิง
ครับ
ถ้ามันแมนมันเหลือเวลาอีกหลายมือเติบอยู่
3 3 13 4 15 16อีก3มื้อครับ
อีก3 มื้อแมนเฮาเสี่ยงเฮามีโอกาส ฝันหันฝันเกี่ยวกับพ่อเล่นได้
เอาตัวเลขไปเสี่ยงความฝันลองเบิง
แมนครับ
โอ้
ว่าเจ้าของฝันเขาว่ามันสิเขาตัวนี้บ่ฝันมันเขาเฮาก็เล่นได้ว่าอันนี้เป็นเลขฝัน
ครับ เพิ่นมาบอกเป็นตัวเลยว่าติ
แมน
บอกทั้ง3ตัวทั้ง2ตัว
แมนแรกๆมาฝันคือจัง แล่นเล่นน้ำวัดนี่แหละเอ้าว่าซั่น แล่นได้หรือตัวนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
เอ้ามันแล่นได้หรือตัวครับเพิ่นเอาออกแล้วว่าซั่นเหล็กเพิ่นเอาออกแล้วว่าซั่น
ครับ
มันออกแล้วตัวนี้ว่าซั่น471ว่าซั่นบัดเพิ่นสิไป
อืม
เว้าแบบนี้ล่ะ
ครับ
471 เลข3ตัว
ครับ
อันนี้ลองพิจารณาลองเบิ่งเพราะว่าเอาเลขออกแล้วเพิ่นว่า
ครับ
มันออกแล้วตัวนี้471ว่าซั่น
อืม
อันนี้จะสิแม่นบ่แม่นก็บ่รู้คือกัน มันเป็นความฝัน พ่อหอยก็ให้แนวทางได้แค่นี้ล่ะแต่ว่ายาสุถิ่ม29
ครับ ครับ29ล่าง
29ล่างยาถิ่ม
ครับ
ล่างอย่างเดียว
29นี่ล่างอย่างเดียวเลย
แม่น ล่างอย่างเดียว
ครับ
ถ้าว่าหันเลขวิ่งนี้ หันบ่วิ่งงวดนี้ก็ อาจจะ เสียใจเล็กๆน้อยๆมาแน่นอนหนึ่ง
ครับ ผมคือมีปากกาแดงฉีดเนาะแบบนี้เนาะ
<laughs>
ปากกาแดงเบิด
พ่อหอยก็ให้แนวทางได้แค่นี้ละวันต่อไป พี่น้องเย็บซี่ก็ พิจารณาเบิ่ง
ครับ ลงทุนไปครับพอให้งวดนี้
บ่ท่านได้ลงเลย เพราะว่าใส่ใจ หลายเติบงวดนี้วันดอก
ค่าใช้จ่ายทั้งไปหา
แมน
หม
ถ้าไปหา
อไปโรงพยาบาลไปล้างแผล
หมอ ซึ่งซื้ออยู่ซื้อกิน แมนครับใส่ใจหลายช่วงนี้
ครับ
มันก็เลยบ่ทันได้ลงทุน
ครับ
คิดว่าหันลุงก็สิไปหาซื้อลอตเตอรี่29นี่ละ
ครับ
เดี๋ยวขอเงินน้ำลูกน้ำไส้กัน หาลูกไส้ให้
เอาโอเคครับผมลองเสียงเบิงหาเถื่อมีผู้มากนำ
ครับเอาพี่น้องเย็บซี่กับพิจารณาเบิ่ง
ครับ นี่
แนวทางของพ่อหอยงวดเมื่อกี้เขาอยู่ในโรงพยาบาล705
งวด ที่แล้วอยู่ในโรงพยาบาล705
แมน แมน ได้ฝันในโรงพยาบาล
ครับ งวดนี้ฝันในวัดสิเป็นจังได3ตัว471
ฝันในวัด 471
ครับส่วนล่าง29เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ครับวิ่งเม็ดเดียวคือ1
1
วิ่งบนพร้อม
บนพร้อม
โอ้พ่อหอยนี่มี วนเวียนอยู่เลข417มาวนเวียนดูเนาะสิออกอีกซะบ่หรือจังได
มันบ่เวียนอยู่ มันเป็นเลขของ มือเกิดมือพญานาค เลขตัวนี้
ครับ
มันเป็นเลขมงคล
ครับ
มาแต่ใดกับตัวพ่อหอย เลขตัวนี้
เลขตัวนี้
แมนเลข1771นี่
ครับ
มันเป็นเลขมงคลพ่อหอย
เป็นเลขมงคลพ่อหอย
แมน ตั้งแต่น้อยๆก็ได้บอกผู้ใหญ่เพิ่นก็ถือ
ครับ
เลขตัวนี้ถือมาตลอด บ่โดนออก
บ่โดนออกบ่โดนออก
แมน เลขตัวนี้เป็นเลขมงคลเพิ่นว่า อาจารย์ที่เคยอยู่น้ำเพิ่นเพิ่นอุปการะเพิ่นว่า โตขี้พญานาคมาเกิด
ครับ
ว่าซั่นเพิ่นว่านะ
ครับครูบาอาจารย์เพิ่นบอก
แมน มันที่มีเลขมงคลติดตัว
ครับ
มีตัวเดียวนี่ล่ะ
ครับ
417ยาถิ่มเด็ดขาดว่าซั่น
อืม
แต่ว่า มือขึ้นที่มาฮอดวัดหั่นเพิ่นว่าจินสิละ อันมันออกแล้วได้นี่เล็กนี่มันออกตัวนี้ว่าซั่นครับเอาออกแล้วครับเล็ก เพิ่นว่า เฮาบอกเพิ่นว่าเล็กเอาออกแล้วครับว่า
ครับ
ก็เลยแล่นเล่น แล่นน้ำมันเดินนี่ล่ะ <laughs> บาดนี้ มันก็เลยว่าเพิ่นก็เลยว่า มันออกแล้วตัวนี้ว่าซั่น471ว่าซั่น <laughs> เสด็จเลย ก็นอนนี่สิล่ะอันก็เปิดหน้าต่างนอนนี่สิล่ะ
ครับ
ก็เล่าเบิ่งพิจารณาเล่าเบิ่งมันเป็นความฝัน
ครับ เอา ลองเบิ่งนะครับเนาะ
ครับ
หาเถื่อมีโชคมีลาภนำกัน
แมน
นะครับ
แมน พ่อหอยก็ให้แนวทางในคลิปนี้แหละ
เอา ครับผมปู่บ่อยู่บ่ครับ
บ่ครับเพิ่นไปทำบางบอน
ไปทำบางบอน
ที่มาฮอดผีวันที่16
อุ้ยวันที่16เลยบ่
แมน
โอ้
16
มาฮอดมือเล็กออกตัวนี้
มาฮอดมือเลยออก เพิ่นไปทำไปยัง
เอาทำบุญกับพ่อหอยพ่อได้ซื้ออยากซื้อกินครั้บ
โอ้สาธุเด อพี่น้อง FC ก็ได้บ่ได้ซื้อยาสูบโอ้ช่วงนี้เหี่ยวหลาย <laughs> พ่อหอยก็ได้
เอาไว้ <laughs> ซื้ออยากสูบยังไงเอาไว้ซื้ออยากซื้อกินสันตัว <laughs> อยากสูบข้าวอยู่ดอกห่อละ5
ครับ ซื้อยาสูบ
บาทนึง
ห่อละ5 บาทนึง
ครับแม่นบ่ครับห่อ5 บาทนั่นวะ
ก็แม่นครับ ห่อละ10 บาทนี่ละมั้ง เพราะว่าเพิ่นซื้อมาให้
โอ้มันซื้อมาให้ เอาโอเคครับขอบคุณพ่อหอยหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องอย่าชี้เช็ดสวัสดีทุกคนนะ